ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆ FC ทั้งช่องธาดาพารวยสวัสดีค่ะ วันนี้พักเที่ยงก็เอาหวยมาบอกน้องๆนะคะน้องๆค่ะชุด3ตัว2ตัวนะคะ เพื่อเอาไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลทันนะคะน้องๆค่ะพรุ่งนี้เลขออกแล้วเด้อจ้ะ ได้หวยดีหวยเด็ดมาบอกอีกแล้วน้องๆจ๋า นี่ไม่ติดไม่ติด อันนี้ทิ้ง ไม่จิกไม่ติดเลยหมด สวัสดีนะคะน้องๆค่ะชุด3ตัว2ชุดนะคะ วันนี้พักเที่ยงก็มาอัดคลิปให้น้องๆค่ะน้องๆค่ะ น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเย็นนี้นะคะไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อจ้ะ ชุด3ตัว2ตัวนะคะน้องๆค่ะ ตั้งกล้องไม่ค่อย จะนั่นนะคะน้องๆ นี่น้องๆเอาไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะน้องๆค่ะ ตั้งกล้องอีกค่ะหันมุมอยู่ ชุด3ตัวนะคะน้องๆค่ะเตรียมจดเอาไว้หรือไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ งวด1กันยาเด้อจ้ะน้องๆค่ะงวด1กันยา302เด้อจ้ะ302 3ตัวนะ302 712 2ตัวก็มี09 75 02 14จ้าน้องๆค่ะ ให้น้องไว้ไปเสี่ยงโชคเด้อจ้าน้องๆทั้งหลาย เอาไว้ไปซื้อเลขซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เลยจ้า เอาไว้เสี่ยงโชคนะคะ ไหนติด ไม่ติด ทางช่องก็ไม่จัดทำตัวเลขเป็นหวยเป็นเลขให้น้องๆไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลจ้า ชอบจุดไหนน้องๆก็หาซื้อไว้โหลดเด้อจ้ะน้องๆดูอีกรอบนะ302 712 2ตัวก็มี09 75 02 14ค่ะ ค่ะเห็นแล้วเนาะ จดไว้เผื่อไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะทางช่องก็สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆค่ะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะน้องๆเป็นแนวทางการไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะน้องๆค่ะ เป็นเพียงแนวทางนะคะน้องๆค่ะ ก็ให้น้องๆที่เข้ามาชมคลิปนี้มีโชคมีลาภนะคะร่ำรวยกันทุกท่านเด้อจ้ะ พรุ่งนี้วันที่1ก็ให้น้องๆโชคดีนะโชคดีมีชัยถูก เลขถูกหวยกันเด้อจ้ะน้องๆที่เข้ามารับชมให้นี่แหละทุกท่านที่เข้ามาเลยจ้า ให้ถูกเลขมีโชคกันนะพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้วันศุกร์ที่1กันยายนเด้อจ้ะ อย่าลืมนะ ซื้อหวยตัวนี้มั่งเผื่อมีโชคมีลาภให้เด้อจ้ะเด้อ น้องๆทั้งหลายเพื่อนๆทั้งหลาย ที่เข้ามารับชมนะจ้าก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านเด้อจ้ะ ทางช่องก็มาแนะนำมานำเสนอให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลจ้า งวดนี้เลขออกสัญจรด้วยนะคะ ซื้อก็ระมัดระวังด้วยจ้า บางทีก็มีแต่เลขล็อกออกอะไรก็ไม่รู้คอยดูพรุ่งนี้สิ เลขแม่นมายังไงก็ ถ้าล็อกแล้วก็แล้วเลยแหละ ออกยากค่ะ เลขดังก็ออกยาก อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อให้ป้านี่แหละ ป้าจะได้มีกำลังใจหาหวยหาเลขมาบอกน้องๆนะจ๊ะช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะเด้อ สาวๆทั้งหลายคนสวยๆที่เข้ามารับชมช่องป้านี่แหละจ้า กดเป็นกำลังใจให้หน่อยนะกดไลค์นะจ้าดูจบเสร็จแล้วกดไลค์ดูโฆษณาให้จบด้วยเด้อจ้า ให้น้องๆดูอีกรอบนะคะ302 712 09 75 02 14ค่ะ ทางช่องก็มาแนะนำมานำเสนอ เป็นแนวทางนะคะน้องๆค่ะเป็นแนวทางให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะน้องๆค่ะ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนี่ยโหยเลขเยอะมากค่ะ เข้ามาแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกันเลยค่ะ น้องๆชอบชุดไหนน้องๆชอบชุดที่อยู่ในใจก็หาซื้อไว้เลยนะคะลอตเตอรี่ค่ะยังมีขายเยอะเลย ขอบคุณนะคะน้องๆและ FC ที่เข้ามารับชมทั้งช่องให้นะคะขอบคุณหลายๆจ้า ขอบพระคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมให้ช่องเล็กๆเนาะ เป็นช่องเล็กๆนะจ้าน้องๆค่ะ ช่องไม่ใหญ่เลยจ้ะทำได้หลายปีแล้วแหละ2 ปีแล้วได้แค่นี้ก็เอาแล้วค่ะน้องๆค่ะ ก็จะสู้ค่ะทำต่อไปเรื่อยๆไป ขอให้หวยเข้าแม่นๆก็พอเนาะน้องๆเนาะจะได้เข้ามารับชมให้อีกนะคะขอให้งวดนี้เข้า3 ตัวให้เด้องวดนี้อาจารย์ เข้ามาชมคลิปแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าในเด้อจ้าเด้อ ทางช่องก็มีแค่นี้นะคะน้องๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกค่ะคลิปหน้านะคะเจอกันอีกค่ะวันนี้น่าจะลงหลายคลิปอยู่นะคะ ได้เลขมาดีๆก็จะรีบมาลงให้น้องๆเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ